สวัสดีค่ะแล้วเข้าสู่ช่อง Wènwěr วันนี้นะคะเราจะมาดูเพลงของเราน้องพวกของ
สวัสดีค่ะ เวิ่นเว้อ
4MIX นะคะ ชื่อเพลงว่า Hot and Cold
รีบ
รวบคำแล้วหนึ่ง
รีบแหละ รีบแหละ
Hot and Cold ร้อนๆหนาวๆไปจ้ะ
เออ ไปจ้า
น้องอยู่ค่าย411แล้วเนาะใช่ไหม
ใช่ 411 Record
411ไม่ธรรมดา
แต่ค่อนข้างมั่นใจแค่กับแอลลี่ปะ
ใช่ปะ โอ้ย
จัดจานขึ้นว่ะ
ดีเว้ย ดีเนาะ โคตรลงทุนกับ MV อะ
แต่ถ้าค่ายเพลงหนึ่งคือมั่นใจเรื่อง MV เหมือนกันนะว่าแบบ ทำออกมาได้ดี หล่อมาก
จริง การที่น้องชำเลืองตามองคือแบบโอ้แต่แล้วดีมากเลย แซ่บ ดีว่ะ มันมีความเท่ๆอยู่ด้วยอ่ะ ชอบ โหดเนาะแรปโหดมาก
อืม
เมื่อกี้คือแบบไฟลุกมากตอนนี้คือหนาวมาก
ก็ร้อนร้อนหนาวหนาว
เออ ฉันชอบท่อนเนี้ย
ดูร้อนๆนะคะร้อนร้อนหนาวหนาวค่ะ
โอ้ตายแล้ว
อืมกูก็ร้อนร้อนหนาวหนาวตอนเนี้ย กูฝนตก
น่ารักกลัวฝนตก จริง ความร้อน ดีว่า ขอโทษนะ
ไม่เป็นไรนะ
เฮ้ยดี มันปังมากแม่
แต่ไม่ได้จับใจความเนื้ออื่นๆอีกเลยนะนอกจากว่า
ร้อนๆนะ
ดูใกล้ๆร้อนๆหนาว
ฉันชอบ เอาเป็นว่าใครที่ยังไม่ได้ฟังก็อย่าลืมไปฟังกันนะคะชื่อเพลงว่าร้อนๆหนาว
คือ แต่ก็ปล่อยมาสักพักแล้วนี่ใช่ไหมทุกคนน่าจะได้ฟังแล้วล่ะแต่ว่าเราอะช้าคือเราเห็นแล้วแต่ว่าแบบ
สักพักใหญ่ๆแล้ว
ยังไม่ยอมหยิบมาสักที <laughs> แบบช้ากันอยู่นะคะแล้วก็ด้วยแบบว่าเวลาต่างๆเนาะแต่โดยรวมก็คือดี
ใช่
MV ก็คือแบบ
เลิศ
เออ
มันปังมาก
ถ้าเต้นก็ได้อยู่นะ
ใช่
ร้อนๆหนาวๆจ้ะ
ร้อนๆหนาวๆงงแล้วตอนเนี้ย
กูก็ร้อนๆหนาวๆนะแต่
อาการจะเป็นไข้เดี๋ยวฝนจะตกเอาเป็นว่าวันนี้เราสองคนจะต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะอย่าลืมกดไลค์กด
กูกลัวมาก เออ
Subscribe กดติดตามทาง Facebook Twitter IG TikTok ของพวกเรานะคะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าจ้า
บ๊ายบาย